ฉันชอบเล่นฟองสบู่
ให้ทำดีฉันนะ
ตอนนี้ ฉันเป็นนางฟ้าฟองส
Yeah อันนี้ วันนี้ไม่เหนื่อยเลย
บู่กับนางฟ้ายูนิคอร์เนีย ดูอันนี้ใน YouTube เลยนะ อย่าลืมไปดู ช่องปิง Channel ดูเยอะๆนะ ไม่ดูเยอะๆจะจะยกเท้าใส่ เลยนะ อย่างนี้เลยนะ
เอาหายเว้ย
ยกเท้าใส่นะ อย่าทำแบบนู้นนะคะเด็ก อันนี้หนูทำเล่นๆเฉยๆ หนูไปดูคลิปนรกค่ะ ตกนรกเลย น่ากลัวมากเลยค่ะ อย่าลืม อย่าลืมทำตัวดีๆนะคะ ไม่ใช่ทำทำตามหนูยกขาแบบเมื่อกี้ ค่ะ ฉันชอบฟองสบู่ เสียงเสียงเหมือนเจ้าแม่นาคี ว้าวฟองสบู่ ฟองสบู่ ฟองสบู่ฉันชอบ ฟองสบู่ฉันชอบฟองสบู่ ฉันชอบฟองสบู่ ฉันชอบฟองสบู่ สบู่สบู่ ฟองสบู่เต็มเลยลานะ ตุ๊ตุ๊ตุ๊